ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนค่ะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันกับเลขสูตรของอาจารย์คนพิษณุโลกโค้งสุดท้ายนะคะ ความฝันเพิ่นฝันเกี่ยวรถกระบะเพิ่นนะคะขับเร็วขับเร็วแล่นจนลากล้อนะคะ เบรกจนตกโค้งนะคะ ทะเบียนเต็มๆมีเลขสี่โตวนะคะ แล้วก็เลขสูตรเพิ่นหายทั้งสุดกันทั้งสุด สองนะคะ จะเป็นตัวใดจะหายไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลกโค้งสุดท้ายงวดวันที่สองมกราคมสองห้าหกแปดนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไหม
ฝันดีครับ
วันนี้ขายของไหมคะอาจารย์
ขายครับ
โอ้ไม่ได้หยุดเลยเนาะ
โน่นนะอาจจะไปหยุดช่วง
ให้เลยปีใหม่ไป
หลังปีใหม่แล้ว
เลยปีใหม่ไปถึงจะหยุดใช่ไหมคะอาจารย์
ครับอาจจะหยุดสักวันสองวันไป ต่างจังหวัด
อ๋อไปต่างจังหวัด ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ช่วงนี้รถเยอะเยอะมากเลย
ครับ
อ่ะโค้งสุดท้ายใช่ไหมคะอาจารย์คลิปนี้
ครับโค้งสุดท้าย
อืมมาขายของ เออนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
สูตรมันชนกับ งวดที่แล้วอ่ะ
ชนกับงวดที่แล้วใช่ สูตรนี้ไหมสูตรที่ปล่อยไปคลิปแรกที่ว่าเข้าสามตัวงวดที่แล้ว
คนละสูตร
อ๋อ อันนี้สูตรสำ
คน
สูตรสำรองใช่ไหม
ครับ
จะไม่
สูตรที่สอง
จะไม่ให้หมดก็กลัวเข้าเนาะ
ก็ทำ ทำห้าสูตรเข้าสองสูตรอันนี้สูตรที่สองเนี่ยที่เข้าเนี่ย
จ้า
แล้ว มันชนกันกับสูตรแรกที่ให้คุณไป
อืม
แปดสี่ วิ่งแปดเหมือนกัน
วิ่งแปด วิ่งแปดนี้ สามารถวิ่งได้บนล่างหรือยังไงคะอาจารย์
อันนี้ อันนี้เอาเป็นบนล่าง
วิ่งแปดบนล่าง
ครับ แปดบนล่าง
เป็น มันเป็นสูตรสอง
กับสูตรสอง แปดสี่แปดห้า แปดหก
แปดสี่ แปดห้า แปดหก
มันชนเนี่ยก็ตัวเดียวกันเลยอ่ะ
ขนาดทำคนละสูตรเหมือนจะมาเหมือนกันเป๊ะเลยเหรอคะอาจารย์
ครับ ได้แปดได้แปดกับสี่เหมือนกันเลย
อืม
แล้วทีนี้ผม
มี มี มีสามตัวไหม
ผมทำ สามตัวสามตัวเนี่ย ก็จับเหมือน งวดที่ผ่านไปอ่ะ งวดที่สูตร คลิปแรก
จำไม่ได้
สอง
<laughs> มันหลายอาจารย์ไม่รู้จะจำยังไง
สอง สองแปดสี่สองแปดห้าสองแปดหก
อ๋อ สองแปดห้า สองแปดสี่ สองแปดหก ถ้าเน้นนี่เน้นชุดไหนคะอาจารย์
สองแปดห้า
สองแปดห้า เลขสองตัวก็เน้นแปดห้าใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ แล้วผมมาทำอีกสูตรหนึ่ง
ค่ะ
สูตรกัน ได้หกสอง
อ๋อมีมีสูตรกันอีกสูตรหนึ่ง หกสอง
ครับ จับสามตัว สองตัวหกสองแล้วก็ หกสองหกสาม
หกสองหกสาม
จับสามตัวก็สองหกสอง
สอง หกสอง
หกหกสอง
หกหกสอง
ทีนี้เมื่อ เมื่อคืนก็ฝันแต่จำไม่ได้แต่คืนก่อนจำได้
ค่ะ
คืนสองคืนแล้ว ผมฝันว่า ผมไปทำงาน ขับรถไปทำงาน ไปทำงานที่เก่าที่ผม เกษียณออกมา ผมเกษียณออกมาสองสามปีเข้าสามปี แล้ว
อ๋อ
ฝันว่าไปทำงานอยู่ที่เก่า
ค่ะ
ทีนี้ผมขับรถไปเนี่ย ทำงานเนี่ย ผมขับรถไว ไวไวจริงๆเบรกก็เบรกไม่อยู่ กว่าจะอยู่ได้ที่เบรกทั้ง ยังไงอะเบรกทั้งตัวบอกโอ้โหเบรกทำไมเบรกไม่อยู่
เบรกกินทั่วโกงเลยค่ะแม่อาจารย์
ใช่ใช่เบรกจนตัวโกงกว่าจะหยุดได้อะ
อืมเบรกลากล้อเลย
จนไปเจอคนงาน ไปเจอคนงานเขาทำงานอยู่ เขาโบกมือเขาโบกมือว่าจอดจอดจอดอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จอดโอ้โหกว่าจะจอดได้อะ แล้วก็ ช่วงที่ผมฝันเนี่ยผมก็รู้สึกตัว มาเที่ยงคืน ผมก็ไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำเสร็จผมก็เข้าไปนอนต่อ ก็ฝันต่ออีก
กำลังจะบอกว่าอย่าลืมนะอย่าบอกนะว่าฝันต่อเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนในหนังอืม สรุปว่าเลขทะเบียนรถอะไรคะอาจารย์
ใช่ ทะเบียนรถผมมัน แปดห้าหนึ่งสี่
แปด ห้า หนึ่งสี่ ถ้าซื้อนี่อาจารย์จะซื้อแบบไหนคะซื้อตัดคู่หน้าคู่หลังใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ ห้าแปดผมก็ให้คุณไปแล้วห้าไอ้แปดสี่ไอ้แปดห้าแปดสี่ผมก็ให้คุณไปแล้ว
ค่ะ
ที่ยังไม่ได้ตัดเนี่ยมันก็จะเป็นห้าหนึ่ง
เดี๋ยว กับหนึ่งสี่ใช่ไหมคะ
ครับหนึ่งสี่
ถ้าตัดสามตัวมันจะเป็นห้าหนึ่งสี่เนาะ
ครับห้าหนึ่งสี่แล้วก็แปดห้าหนึ่ง
แปดห้าหนึ่ง แล้วเลขสองตัวมีห้าหนึ่งกับหนึ่งสี่เนาะ
ครับห้าหนึ่งก็หนึ่งสี่
ถ้าเป็นเลข
พอไปนอนแล้วผมก็ยังฝันฝันว่า
อื ม
ไปกินข้าวกันนะ ไปกินข้าวกันกับข้าวเนี่ยนะมีลาบหมูลาบเนื้อลาบโอ้โหกินกัน
อืม
อิ่มแป้เลยอะ
ฝันดีมากเลยฝันเป็นเรื่องเป็นราวจำได้เลยเนาะ ทะเบียนรถเต็มเต็มเป็นแปดห้าหนึ่งสี่นนทิยาตัดให้แปด
มี
แปดห้าหนึ่งกับห้าหนึ่งสี่เลขสองตัว ห้าหนึ่งกับหนึ่งสี่เพราะว่าข้างบนเลขสูตรมันก็มีแล้วเนาะแปดห้าแปดสี่
ครับ
ฝันดีมากๆเลย อาจารย์เคยฝันเกี่ยวกับรถคันนี้ไหม
เคยเมื่อก่อนก็ มันไปเข้าไปเข้าลาว
อ๋อ
ไปเข้าลาว
ยังไม่เคยเข้ารัฐบาลไทยใช่ไหมคะทะเบียนรถคันนี้
แต่นานแล้วมันก็เข้านะเข้าสองตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นานแล้วหลายงวดมากแล้ว
ก็ไม่แน่เนาะหนึ่งสี่ก็ ออกบ่อยอยู่หนึ่งสี่ แต่ห้าหนึ่งห้าหนึ่งยังไม่ออกเลยปีหกเจ็ดสงสัยต้องออกปีหกแปดแน่ๆเลย
ครับหนึ่ง ผมก็ยังเล็งๆอยู่เนี่ย
ขอบคุณนะ
มันไปเข้าไปคล้องจองกับไอ้ที่ว่าสี่หนึ่ง
อ๋อ
ห้าหนึ่งพอดีเลยเนี่ย
ค่ะ หมดแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับหมดแล้วครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่ให้แนวทางงวดนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์ขอให้อาจารย์โชคดีอีกนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสีได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ อาจารย์พิษณุโลกโค้งสุดท้ายงวดวันที่สองมกราคมสองห้าหกแปดนะคะ เอ่อสูตร เพิ่นก็ให้มาอีกสูตรสองแล้วก็สูตรกันแล้วก็เลขความฝันนะคะนนทิยาจะอธิบายทีละขั้นตอนนะคะ สูตรสองนี่มาแปดวิ่งแปดบนล่างจับคู่หายแปดสี่แปดห้าแปดหกมันตรงกันกับคลิปแรกที่ปล่อยไปนะคะ เน้นแปดห้านะคะ เลขสามตัวสองแปดห้า สองแปดสี่ สองแปดหกนะคะ เน้นที่สองแปดห้านะคะสำหรับสูตรกันสูตรกันจะมีหกสองกับหกสามเลขสามตัวสอง สองหกสอง หกหกสองนะคะ สำหรับเลขความฝันนะคะ ฝันว่าขับรถขับรถไวขับรถเร็วๆนะคะ แล้วก็เบรกกันตัวโกงนะคะ ทะเบียนรถเป็น แปด แปดห้าหนึ่งสี่นะคะ ทะเบียนเต็มๆนะคะ ตัดให้หาหนึ่งสี่แปดหาหนึ่งนะคะ เลขสองตัวตัดหายหนึ่งสี่กับหาหนึ่งนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เป็นแนวทางของอาจารย์คนพิษณุโลกโค้งสุดท้ายนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ